ค่ะและนี่ก็คือหน้าตาข้าวมันไก่ย่างของเรานะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะสำหรับสูตรวิธีการหุงข้าวนะคะ เราได้ลงให้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปไล่ดูได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ พบกับข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ เจอกันวันนี้จะมาแนะนำวิธีทำข้าวมันไก่ย่างนะคะ มีขั้นตอนและวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะเตรียมไว้สำหรับทำข้าวมันไก่ย่างในวันนี้นะคะ ก็เริ่มจากไก่นะคะ ไก่นี้เราใช้ส่วนของสะโพกนะคะ เรานำไปล้างน้ำทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วเราถึงจะมาเลาะเอากระดูกตรงกลางออกนี้นะคะ แล้วเราก็แล่เป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ ไก่ที่นิยมนำมาทำข้าวมันไก่ย่างส่วนใหญ่จะเป็นสะโพกนะคะ เพราะว่าเนื้อตรงสะโพกมันจะนุ่มนะคะ จะอร่อยกว่าส่วนอื่นค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำหวาน กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกละเอียด หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบต่างๆไว้พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาลงมือผสมน้ำหมักกันเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะพอเราเทเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันดีนะคะ พอเครื่องปรุงละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำสะโพกไก่ที่เตรียมไว้มาหมักเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวมันไก่ย่างทำง่ายไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้แบบนี้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนจะนำไปย่างนะ ค่ะ หลังจากที่เราหมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไก่มาอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีนะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ 250 องศานะคะ แต่สำหรับใครที่ใช้เตาถ่านอยู่แล้ว สามารถย่างเตาถ่านได้เลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาไก่ย่างนะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะนำไปทำข้าวมันไก่ย่างนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาข้าวมันไก่ย่างของเรานะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะสำหรับสูตรวิธีการหุงข้าวนะคะ เราได้ลงให้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปไล่ดูได้เลยนะคะ